ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยดำเนินรายการโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทยและธีรวดียิ่งมีสนับสนุนรายการโดยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพนักเทคโนโลยีบุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตวิทยากับครูยุ้ยค่ะ รายการจิตวิทยาดีๆที่ช่วยคุณผู้ฟังคิดบวกนะคะ เราเจอกันเป็นประจำค่ะ ทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ ก็คือเที่ยงคืนของวันพุธนะคะ ถึงเที่ยงคืนครึ่งนะคะ ก็เป็นครึ่งชั่วโมงกับจิตวิทยาแบบเบาๆ ที่เรามีมาฝากกันในทุกทุกๆสัปดาห์นะคะดำเนินรายการค่ะ ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะแล้วก็ลุงยุ้ยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐพงษ์ชูไทย อาจารย์จิตวิทยาสวัสดีค่ะลุงยุ้ย
สวัสดีครับน้องทีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ ใกล้ๆเทศกาลคริสต์มาสด้วยนะคะ วันนี้ก็ยี่สิบ
อืม
ยี่สิบสามธันวาคุณผู้ฟัง บางคนเขาดาวแล้วนะลุง ลุงเขาดาวยัง
เขาดาวแล้ว
นับถอยหลังยัง
ลุงลุงลุงอยู่บ้านไม่รู้จะไปไหน
อืม <laughs> แต่ลุงคิดดูอ่าบรรยากาศรอบๆมันอาจจะแบบมีสีสันอะลุง อาจจะมีแบบต้นคริสต์มาส
<laughs> อ่าใช่ครับ
อาจจะมีแบบไฟติดตามนู่นนี่นั่น มันจะดูสดใสขึ้นนะคะ รวมถึงคุณผู้ฟังก็ยังต้องติดตามเอ่อเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า โอไมครอนด้วยนะคะลุง
อืม
ว่าสถานการณ์เป็นยังไง
ก็ดูแลตัวเองด้วยก็แล้วกัน
อืมนะคะ คือพอปลายปีแบบนี้ เราก็มีเรื่องจิตวิทยาที่แบบต้องให้คุณผู้ฟังได้ฉุกคิดแหละสัปดาห์ที่ผ่านมาเราพูดถึงเรื่องอะไรไปคะลุง
เรื่องว่าเราควรจะทบทวนตัวเองนะครับ ทั้งบวกและลบ ท่านผู้ฟังฟังแล้วคิดทบทวนแล้วลองจดจดบันทึกไว้บ้างหรือยังครับ ว่าจะจะดูแลตัวเองยังไงนะครับ
อืม เราได้พูดไปมากมายอะนะคะ ว่าข้อดีมันมีอะไรนะคะ แล้วก็มันมันมีความสุขขนาดไหน
ครับ
แล้วอะไรที่เราไม่ดีเราก็ควรจะปรับแก้ไขอะนะคะลุง
อือฮึ ถูกต้องครับผม
คราวนี้มาถึงเรื่องราวในสัปดาห์นี้บ้างนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราทบทวนตัวเองไป สัปดาห์นี้จะชวนคุณผู้ฟังมาปรับตัวเองลุง ให้มันสดใสสดชื่นต้อนรับปีใหม่กันเพราะว่าเราบอกแล้วว่าเราจะเคาน์ดาวน์แล้วลุง
อือฮึ
ยี่สิบสามละ เราเคาน์ดาวน์ละ
เออใช่
อืม เรามานับถอยหลังกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าแบบว่าหน้าเหงาๆเศร้าๆสร้อยๆลุง ปีทั้งปีที่เราผ่านมาได้ถูกไหมคะ
อือ
อย่าอย่า
ฮึ
อย่าทำให้มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาว่า เอออยู่มาได้ตั้งนานจนถึงปลายปีแล้ว ก็ไม่เห็นต้องอะไร ยังไงอยู่ต่อไปก็รอด
เอาหน่อย
มันก็ เออลุงมันก็ควรจะหาอะไรที่แบบปลุกไฟแรงบันดาลใจ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ฟัง
ถูกต้องนะครับ
อืม ให้มันสดชื่นสดใส เรามาชวนคุณผู้ฟังให้ปรับตัวเองให้สดใสต้อนรับเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะลุง คือคราวนี้ ในเรื่องของการปรับตัวเองอะลุง แน่นอนมันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะนะคะ
ถูกต้องครับผม
แต่คนส่วนใหญ่นี่แหละลุง เพราะอะไรคนส่วนใหญ่เขาไม่ชอบที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองเลยอะค่ะลุง
คือ ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะคนไทยหรือเปล่านะ คือคนลุงดูมานานแล้วล่ะ ลุงเห็นว่าคนไทยเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็น เป็นของที่เคยทำแล้วมันไม่ มันไม่อะไรครับ มันไม่ เป็นอันตรายกับตัวเอง ก็ ก็ใช้อยู่อะ ทำอยู่ ยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมติว่า คุณเคยใช้ ยาสีฟันยี่ห้อเนี้ย
อืม
ซึ่งจริงๆมันมียี่ห้ออื่นอีกเยอะแยะใน ใน ในเมืองไทยที่มาโฆษณาขาย แต่เรา เราก็ยังยืนยัน บางคนก็บอก เออ ลุงยุ้ยลองดูยี่ห้อนี้สิ ยี่ห้อนี้ในกลิ่นอย่างนี้อย่างนี้ดีอย่างนี้แน่ เออ ใช้มานานแล้ว ชอบ ชอบอันนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการไม่เปลี่ยนแปลงของแต่ละคนนะครับ
อืม คราว คราวนี้พอลุงยกตัวอย่างมาค่ะ ทีก็นึกถึงพ่อเหมือนกัน เรื่องยาสีฟันเลย
อือฮึ
คือ
เหรอ
ซื้อยี่ห้อเนี้ย คือทีกำลังจะคิดว่าเป็นแต่เฉพาะกลุ่มผู้ ผู้สูงอายุหรือเปล่า หมายถึงว่าใช้ยี่ห้อเนี้ยลุง
ผู้สูงอายุหรือเปล่า
เราก็ใช้มาตลอด คือ คือแต่บางทีอ่ะ
อืม
บางทีด้วยความที่ทีเห็นว่ามันมีโปรโมชั่นอย่างเงี้ยลุงลดราคา ทีก็ซื้อยี่ห้ออื่นไป
อา
ด้วยความที่มันเซฟมันช่วยประหยัด
อืม
เขาก็จะบ่นว่าเนี่ยมันทำไมถึงซื้อยี่ห้อนี้มา
ใช่ๆ ไม่เหมือนเดิม
มันไม่อย่างงู้นอย่างนี้ ทีก็ต้องให้ผลว่ามันลดราคามันซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็จะยังบ่นทุกครั้งแบบออดๆแอดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะลุงมันทำให้เราต้องซื้อยี่ห้อเดิมแบบที่แบบที่ลุงเป็นเลย
อืม
พอลุงพูดว่าลุงเป็น พ่อที่เป็น
<laughs>
มันก็จะเป็นในกลุ่มคนผู้สูงอายุ คราวนี้ลุงแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นมองในมุมกลับกันนะ
อืม ครับ
อะไรที่ออกใหม่มาเขาชอบอะลุงเขาชอบไปทดลอง
อือฮึ
ซื้ออยากอยากลองใช้อันนี้บ้าง
อ้าวใช่
อยากอยากลองใช้แบบนี้บ้าง
ถูก
ยี่ห้อนู้นบ้าง อืม แสดงว่าวัยรุ่นเขาชอบกับการเปลี่ยนแปลงเหรอคะ
คือคืออย่างงี้ ล ใช่ อ คือ คือวัยรุ่นเนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนเลยว่า เวลาที่ เวลาที่มีของใหม่มา หรือมีโฆษณาใหม่มา กลุ่มแรกที่จะ ที่จะแห่กันไปดู แห่กันไปซื้อเลย ก็คือกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยแหละ เพราะเขามีความรู้สึกว่า เออ มัน มันทันสมัย หนึ่ง แล้วนะ สอง
อืมมันอินเทรนด์
ถ้าเราได้ใช้ก่อน เออ เรา ช ได้ใช้ก่อน เราก็จะรู้สึกว่าเราเป็นผู้นำอะ นะครับ เราไม่ไม่ตก Trend เพราะฉะนั้น
อืม
ใช้ไปก่อน ซื้อไปก่อน ดีไม่ดีไม่รู้ และไอ้การที่มีของใหม่ ๆ มาเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะลดราคาด้วยนะ
อืมเขาก็ทำโปรโมชั่น
เพื่อเป็นการโปรโมท
อืมโปรโมทอย่างเงี้ยนะคะลุง
ใช่ครับ
คราวนี้เวลาที่วัยรุ่นเขาได้ใช้ของใหม่ๆมา
ครับ
เขาก็จะไปเล่าให้คนนู้นคนนี้ฟัง อุ๊ย ใช้มาละ
อืม
ซื้อมาละ
ครับ
อืม ก็เลย ก็เลยเป็นกลุ่มเป้าหมายของ ของผลิตภัณฑ์เหมือนกันนะคะลุงที่เขาจะเจาะกลุ่มว่า <laughs> ใช่
ของการโฆษณาใช่ใช่
ว่าเจาะกลุ่มว่า เออ ถ้ายาสีฟันแบบดั้งเดิมแบบเนี้ย ขายผู้สูงอายุลุง <laughs> อะไร
<laughs>
อะไรที่มันอินเทรนด์นำสมัยก็จะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะอ่ะมาถึงวัยวัยแบบ
วัยรุ่นหรือว่า
วัยแบบกลางๆอย่างทีบ้าง
ไปทำงานเออ
อ่า วัยทำงานอย่างทีบ้าง ที่มีทั้งในมุมที่เปลี่ยนกับไม่เปลี่ยนนะลุงที่เป็นแบบผสมผสาน
เออ ใช่ใช่
อย่างเรื่องของการกินอย่างเงี้ยค่ะลุงไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานแบบทีหรือวัยผู้สูงอายุอย่างเงี้ยบางทีเขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนเมนูนะคะลุงเขาก็กินซ้ำๆกันลุงลุงลุงคิดว่าเป็นเพราะอะไรคะ
อือฮึ ใช่ใช่ เพราะว่าลุง ลุงมองว่าหนึ่งมันคง ถูกปากเขาอะนะครับ ถูกปากแล้วก็กิน กิน ง่ายอะนะครับ อย่างเช่นเราจะเห็นได้ชัดๆเลยว่าทำไมมันถึงมีอาหารสิ้นคิดเนาะ กะเพราไก่ไข่ดาว เส้นใหญ่ราดหน้า ผัดซีอิ๊วอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติคงไม่มีใครที่ไปนั่งกินชาบูทุกวันอะนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรากินอะไรแล้วมันถูกปาก
อืม
แล้วมันไม่ใช่แค่ถูกปากนะน้องที มันกินร้านไหนกินร้านนั้นนะ
อืมใช่ใช่เจ้าประจำเขาเรียกเจ้าประจำลุง
ถูกไหมครับ อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยลุงมีความรู้สึกว่ามัน มันเป็นความคุ้นลิ้นมากกว่า แต่ถ้าบอกว่ามีคนบอกว่าเออลองอันนี้ดูนะครับ ไก่ทอดร้านนี้ดีเชิญแล้วเอามาวางต่อหน้าเราเนี่ย แล้วเราลองชิมไปสักหน่อยหนึ่ง บางทีมันอาจจะ เออ อันนี้อร่อยจริง มันอยู่ที่ อยู่ที่ความรู้สึกของเรา แต่ถ้าเผื่อว่าเราไม่เปลี่ยนทัศนคติในการกินว่าไม่ได้อะ ฉันต้องร้านนี้ ถ้าไม่ใช่ร้านนี้ ไม่ได้
ฉันไม่กิน
ลุงเคยอันนี้ ใช่ ลุงเคย เคยซื้ออาหารร้านอื่นมาให้ผู้ใหญ่กิน
อืม ค่ะ
แล้วลุงก็บอกว่าคือร้านที่เขาเคยกิน
แล้วเขาบอกว่าไงคะลุง
ปรากฏว่าเขากินเสร็จแล้วเขาบอกว่า เออ อร่อยเหมือนเดิมเลย <laughs>
<laughs> แสดงว่ามันอยู่ที่ทัศนคติเขาเนอะลุงเนาะ
ถูกต้องมันก็เป็นไปได้เลยครับนอกจาก
มันอยู่ที่มันถูกสะกดว่าถ้าร้านเนี้ยอะไรก็อร่อย
อะไรก็อร่อยถูกต้อง
อืมอ่ะลุงตลอดปีที่ผ่านมาลุงได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปบ้างไหมคะแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่องอะไรบ้าง
ที่ลุงเปลี่ยนแน่ๆคือเรื่องเทคโนโลยีนิดหนึ่งอันหนึ่งอ่ะแน่ๆนะครับน้องทีหรือท่านผู้ฟังน่าจะหรือลูกศิษย์ลุงจะรู้เลยว่าลุงใช้โทรศัพท์ที่เก่ามาก
ค่ะ
ไม่สามารถ
ปุ่มกด
ไม่เออไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยจนจนมาเมื่อสักสักห้าหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
<laughs>
ลูกชายเขาเปลี่ยนโทรศัพท์ของเขาอ่ะ แต่เอาของเขามาใช้ใช้เนี่ย ทุกวันเนี้ยลุงสามารถเปิด YouTube ดูได้อะไรต่ออะไรได้ในโทรศัพท์ถ่ายรูปโทรศัพท์ได้
อืม ในมือถือ อืม
เฮ้ยลุงมีความสุขมากเลยกับการที่ไปไหนแล้ว มีกล้องมีมีโทรศัพท์ตัวนี้แล้วถ่าย แล้วถ่ายออกมาแล้วสวย ส่งให้คนเป็นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของลุงเลย
อืม เห็นไหมคะว่าเปลี่ยนแล้วก็ ก็ดีขึ้นเนาะในความรู้สึกตอนแรกแบบอาจจะคิดอยู่นะ ช่วงแรกหนักใช่ไหมลุงว่าเปลี่ยนไปจะใช้ยากไหมอะ
ไม่ยอม ใช่
มันจะ
เออ
มันจะมีปัญหาป่ะ มันจะอะไรไหม คือเข้าใจของ
เออ
เข้าใจในมุมของลุง แต่ว่า
คนแก่เป็นอย่างนี้จริงๆ
สุดท้ายอะค่ะ คนที่จะทำให้เปลี่ยนแปลงได้แสดงว่าต้องมีเป็นคนที่มีอิทธิพลกับเรา อย่างเช่นลูก
<laughs> เออ
จะทำให้พ่อกับแม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้ง่าย ทีก็นึกถึงครอบครัวทีนะ
ครับ
พ่อทีที่เวลาแบบคิดอะไรไปเรื่องนึงอะ
อือฮึ
เขาก็จะคิดแบบนั้นนะ แม่พูดสิบครั้งเขาก็ไม่เชื่อลุง แต่ถ้าทีพูด
อืม
ทีค่อยๆพูดค่อยๆพูดสักพัก
เขาจะฟัง
ฟังแล้วสักพักเขาจะเชื่อ แสดงว่า
เออ
ถ้าเป็นคนที่เรารักเนี่ย จะทำให้การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ง่ายเหมือนเพื่อนสนิทเราเหมือนกันนะลุงอืม
ถูกต้องครับมันจะมีอิทธิพลง่ายขึ้น
นะคะ ถ้า ถ้าต้องการที่จะให้ใครเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ลองดูว่าเรามีอิทธิพลกับเขามากแค่ไหน ถ้า ถ้าบางทีอ่ะเราจะเปลี่ยนอย่างเช่นแบบว่าใครพูดอะไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าเพื่อนรักเราพูดอ่ะ เปลี่ยนสิ
อืม
แบบนี้ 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 เราเชื่อแล้วเราเปลี่ยนลุง เปลี่ยนแบบค่อนข้างมั่นใจมากกว่ากลัวนะคะคุณผู้ฟัง
เออเออ
อืม อ่ะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่ะ คุณผู้ฟัง เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ เรากลับมาเจอกันเบรกที่สองว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะปรับตัวเองให้มันสดใสอะ เปลี่ยนตัวเองเลยอะ รับปีใหม่เนี้ย เราจะมีวิธีอย่างไรบ้างคะ
จิตวิทยากับครูยุ้ย
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการจิตวิทยากับครูยุ้ยกันต่อค่ะ คุณผู้ฟัง วันนี้เราพูดถึงการปรับตัวเองให้สดใสปรับเปลี่ยนตัวเองนี่แหละ ต้อนรับเทศกาลปีใหม่กันค่ะลุง ลุงคะ
ครับผม
คืออยากให้ลุงบอกว่าเราจะมีวิธีปรับตัวเองให้สดใสเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่แหละ รับปีใหม่อย่างไรบ้างคะลุง เอาแบบง่ายๆนะคะ ที่สามารถทำได้
เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ปีใหม่นี้ถ้าเป็นคุณผู้หญิง หรือว่าแม้กระทั่งวัยรุ่นอะไรก็ต้องปรับลุค อ่า ข้อแรกเลยลุงมองว่าการปรับลุคการเปลี่ยน
อ๋อ
เอ่อ ตัดผมใหม่ ทำนู่นทำนี่ใส่เสื้อผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
คือขอให้มีอะไรก็แล้วแต่ใหม่ในวันปีใหม่สักหน่อยหนึ่งเนี่ย เพื่อให้ ให้เรารู้สึกว่าเรากระชุ่มกระชวยมีความสุข เรามองเรายังมีความสุขให้คนอื่นมองแล้วมีความสุขด้วยเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าคือการปรับลุคให้มันดูเป็นคนใหม่ขึ้นนะครับ อันนี้ อันนี้ลุงว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะ
อืม คืออาจจะง่ายๆเหมือนกันนะลุง อย่างถ้าสีผมดำมาตลอดเนี่ย ลองทำเป็นน้ำตาลเข้มดูไหม ลองทำให้มันออกสีน้ำตาลดูไหม
เออนั่นแหละ
เออจากที่เราเคยตัดหน้าม้า
ใช่ครับ
ถ้าเป็นวัยรุ่นก็ลองลองตัดหน้าม้าดูไหมอ่ะ เอออาจจะไม่ได้แบบหน้าม้าตื่นนะลุงเนาะ
เออ
เอาแบบหน้าม้ายาวๆหน่อย
<chuckles>
เอาเอาเอาเท่าที่พอแบบเรารับได้หรือแบบว่า แล้วเวลาที่มีคนทักมา
ใช่
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะตัดผมใหม่แบบน่ารักจังเลยโหลุงใจฟูเลยล่ะ
นั่นแหละครับ เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นปีใหม่เนี่ยการปรับลุคการ
อืม
การ เอ่อ เปลี่ยนแว่นก็ดีนะครับ การทำสีผม การเปลี่ยน เอ่อ สีลิปสติก หรืออะไรก็แล้วแต่ให้คนรอบข้างเห็นน่ะ และรู้สึกว่า เออ น่ารักขึ้นนะ แค่นี้มันก็เป็นความสุขใจต้อนรับปีใหม่สำหรับเราละ ในข้อที่หนึ่งนะครับผม
ค่ะข้อที่สองค่ะลุง
ข้อที่สองเลยก็คือเราต้องออกกำลังกายนะ สายเฮลตี้นะช่วงเนี้ยนะครับใครที่ไม่ได้เคยคิดออกกำลังกายเลยเนี่ยนะครับ
อืม
อย่างน้องทีไม่ต้องไปพูดถึงน้องทีออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่
ค่ะ
เออจะจะจะอย่าจะเลยครับ ลงมือเลยนะครับ ลองดูซิว่าตั้งเป้าเล็กๆอย่างที่เราคุยกันไว้นะครับ ว่าสัก สักกิโลนึงก่อนภายในสามเดือนสี่เดือน ถ้ามันทำได้เนี่ยนะครับ
อืม
มันจะรู้สึกว่าเออตัวเองเบาลง รู้สึกใส่เสื้อผ้าได้ง่ายขึ้น ยิ่งคุณผู้หญิงเนี่ยลดไปสักกิโลนึงเนี่ย จะ จะอยากซื้อเสื้อผ้าใหม่กันเลยอ่ะนะครับ อันนี้ก็เป็น
แล้วเรา
เป็นมุมมองหนึ่ง
ค่ะ เราจะรู้สึกว่าเราทำได้อะลุงมากมากกว่าสิ่งที่เรื่องลดน้ำหนักอะนะคะ
ครับ
นอกจากเราน้ำหนักลงมาเนี่ย เราจะรู้สึกว่าเราทำได้อะลุง คือความมั่นใจอะเราทำได้เสร็จแล้วเรายังเอาไปคุยอีกนะกับคนอื่นว่าเนี่ยฉันทำได้นะสามเดือนเนี่ยฉันลงไปสองกิโลนะมันเป็นความภูมิใจเล็กๆอะลุง
อืม เออ ใช่ครับ
<laughs> ที่มันที่มันสามารถแบบทำให้เราภูมิใจได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นไหม อันต่อไปพอ พอลดน้ำหนักได้เสร็จอีกอันนึงควรจะต่อเนื่องกันเลยคือทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ
ค่ะ
ทานอาหารที่เพื่อสุขภาพบ้างไม่ใช่ล่อแต่ของมันตลอดเวลา
ที่ชอบ
มันอร่อยก็จริงแต่บางทีเนี่ยมันต้องลดบ้างเนาะของพวกนี้
ไม่ใช่ คือบางทีเราจะกินแต่ที่เราชอบนะลุงเนาะก็คืออาจจะสลับว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นกินของที่ชอบด้วยนะแต่ก็ต้องมีเป็นของที่มีประโยชน์ด้วยก็ต้องกินนะลุงเนาะคือสลับสลับกันกินบ้างอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ อืม
อ่ะข้อต่อไปค่ะลุง
ข้อต่อไปอันนี้มามองในแง่การทำงานบ้างนะครับ บางทีเราจะต้องสะสางไฟล์งานในคอม หรือว่างานบนโต๊ะที่มันเกะกะเหลือเกินเนี่ย เก็บเข้าที่สักนิดนึงดีไหมก่อนปีใหม่ เพื่อให้เรารู้สึกว่าเออโต๊ะเราสะอาดสะอ้านต้อนรับปีใหม่ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าทำอีกอันหนึ่งเนาะ
คือปรับเปลี่ยน เขาเรียกอะไรฮวงจุ้ยเหรอลุง ที่โต๊ะก็ได้นะ
ฮวงจุ้ย
อาจจะตั้งต้นไม้ ปรับมุมมาลุง ปรับมุมที่เคยวางอ่ะ
เออ
เออวางดินสอตรงนี้โทรศัพท์ตรงนี้ก็อาจจะลองเอาสภาพแวดล้อมบนโต๊ะทำงาน
ใช่ ครับ
ปรับสภาพแวดล้อมในโต๊ะทำงาน
หรือว่า เออมีดอกไม้มีแจกันดอกไม้สักนิดนึงให้คนเดินผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วบอกอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีแจกันเหรอเนี่ยแค่นี้เราก็คือการเปลี่ยนแล้วนะ
อืม ค่ะ มีอีกไหมคะลุง
มีอีกครับ อันต่อไปก็คือลดละเลิกบางสิ่งที่เคยทำเช่น สูบบุหรี่กินกาแฟเยอะหรือว่าบางคนก็ไปดื่มเหล้าเมายาอะไรเงี้ยลดละเลิกไม่ได้ให้เลิกทีเดียวให้ลดลงบ้าง
อืม
นะครับเพื่อให้เรา สุขภาพดีนั่นแหละนะครับแล้วก็เราก็เป็นเป็นที่มองของคนอื่นในแง่ที่ดีขึ้นว่าเออแต่ก่อนนี้คุยกับคนสูบบุหรี่คนนี้อื้อหือเหม็นมากเลยน้องทีเคยได้กลิ่นไหมอืม
เหม็นมากลุง อ่ะ คือที่ที่เป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะ คือ
อะไรอย่างเงี้ย
บางทีที่ยังหาหาคนสูบไม่ได้เลยลุงแต่ทีได้กลิ่นมันละเวลาที่ลงไปแบบ
อืม
ที่โล่งๆอ่ะทั้งที่ทีไม่เห็นตัวนะลุงแต่คนที่เป็นภูมิแพ้แบบอากาศหรือพวกนี้มันจะเอฟเฟกต์เร็วมาก
ครับ อือฮึ ใช่ใช่
เออ แล้วยิ่งไปยืนใกล้ๆนี่โอ้โหลุงแทบอาเจียนอ่ะทีนะที่ก็จะแบบไม่ค่อยพูดด้วย
<laughs>
<laughs> คือมันเหม็นที่เสื้อผ้าเขาอ่ะเออ
อืมนั่นแหละ ใช่เพราะนั้น
ลองลองดูค่ะ
ลองเปลี่ยนดูนะครับว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ย หยุดหรือว่าลดไปได้บ้างเนี่ยก็จะทำให้เราดูดีขึ้น
อ่ะข้อสุดท้ายลุงข้อสุดท้าย
ข้อสุดข้อสุดท้ายเลยนะครับอันนี้อันนี้ เหมือนจะยากแต่จริงๆไม่ยากครับ มองโลกในแง่ดี
อืม
คิดดีทำดี ให้อภัยคนอื่นมีน้ำใจกับคนอื่นนะครับ แล้วเราจะทำให้ ตัวเราเนี่ย ผู้คนมองด้วยความชื่นชมแล้วก็รู้สึกอยากเข้ามาใกล้ชิดนะครับ
อืมคือ มองโลกในแง่ดีไม่ไม่ใช่การหลอกตัวเองนะคะหมายถึงว่าต้องคิดอยู่บนพื้นฐานของใจเขาใจเรา
ครับผม
อย่างที่สองก็คือการมองโลกในแง่ดีจะทำให้เราเป็นคนไม่คิดมากอะลุงไม่ไม่ไม่เก็บอะไรเข้ามาข้อดีของมันอย่างที่สองเรื่องเรื่องแบบบางเรื่องเราจะผ่านมันไปได้ง่ายมาก
ครับ อืม
คือมองโลกในแง่ดีถ้าถ้าทีจะเพิ่มเติมก็คือทีอยากให้มองให้ผ่านในเรื่องเล็กๆน้อยๆคือข้ามได้ข้ามเลยลุง
อืม เรื่องดี
เรื่องเนี้ยมันอาจจะกระทบกับเราแหละแต่ถ้าข้ามได้ก็ข้ามไปเถอะมองผ่านไปเถอะ
ใช่
ให้มัน
นะฮะแล้ว
อย่าเก็บมันมาคิดทุกเรื่องอืม
แล้ว เราจะรู้สึกว่าเราเรารู้สึกว่าเราไม่มีเรื่องเกะกะใจอ่ะนิดๆหน่อยๆปล่อยผ่านไปมันจะรู้สึกโล่งขึ้นแล้วมีงานใหญ่ที่เราจะต้องทำเยอะกว่านี้น่ะจะมาคิดอะไรเล็กๆน้อยๆผ่านได้ผ่านเลยครับท่านผู้ฟังครับ
คือเอาแต่เรื่องใหญ่ๆก็พอนะคะ เพราะว่าชีวิตเรามันมีหลากหลายเรื่องราวที่ต้องเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณผู้ฟัง การมองโลกในแง่ดี การมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆจะทำให้เราใช้ชีวิตแบบ ปกติสุขมากขึ้นนะคะ ลุงคะ ให้กำลังใจคนที่คิดว่า กำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อยค่ะลุง พอฟังเราเสร็จ ฉันจะเปลี่ยนแปลง ฉันคิดแล้วแหละว่าฉันจะไปเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลุงให้กำลังใจเขาหน่อย แต่เขาก็ต่อสู้กับความรู้สึกที่แบบว่า ฉันเปลี่ยนไปแล้วจะดีไหมนะ คุณลุงคนนี้จะอะไรกับฉันไหมนะ อะไรอย่างเงี้ย ลุง ลุงให้กำลังใจหน่อยค่ะ
คือ เข้าใจครับเข้าใจครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากที่จะให้คนที่ตั้งใจและก็อยากที่จะเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับมีความมั่นใจในตัวเองนะครับต้องลองทำเลยครับอย่าแค่คิดแล้วก็วางไว้เฉยๆ planning นิ่งเฉยๆไม่ได้ครับ plan แล้วต้องทำเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ครับลองทำดูเริ่มจากหนึ่ง มือมีหนึ่งปุ๊บมันมีสองยกตัวอย่างง่ายๆครับคุณลอง ใส่รองเท้าไปวิ่ง ที่สนามสัก วันหนึ่งก่อนยี่สิบนาทีแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าเออวันนี้ทำไมเราทำได้พรุ่งนี้เราก็ทำได้น่ะค่อยๆทีละนิดทีละหน่อยครับไม่ต้องรีบร้อนครับเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยากที่จะ ดีขึ้นแล้วก็มีปีใหม่ที่สดใสขึ้นนะครับผม
อ่ะสุดท้ายลุง ข้อดีของการปรับตัวเองให้สดใสต้อนรับปีใหม่นี้ลุงคิดว่าชีวิตเราจะดียังไงคะ ถ้าเราปรับตัวเองให้มันส้ดใส
โอ ย ชีวิตเราดีแน่ครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะครับที่เราพูดมาเนี่ยมันก็มีผลดีกับตัวเองทั้งหมดสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจการใช้จ่ายเงินทองถ้าเรารู้จักวิธีใช้อะไรต่างๆมันก็จะทำให้เราเซฟอะไรไปได้หลายๆอย่างเหมือนกันแล้วที่สำคัญก็คือทำให้เรากลายเป็นคนใหม่ได้ในปีใหม่ครับผม
อืม อืมผ่านมาตั้งปีหนึ่งเจออะไรมาตั้งมากมายกับคุณผู้ฟัง เราลองจะเปลี่ยนอะไรตัวเองสักอย่างหนึ่งเล็กๆน้อยๆนะคะในเรื่องของการใช้เงินก็ได้เรื่องของการช้อปปิ้งก็ได้ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายช้อปปิ้งออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบว่า
อืม ครับ
เอ่อปรับหน่อยเหอะให้มันน้อยๆลงหรืออะไรก็แล้วแต่นะลุงนะหรือว่าจากที่เคยซื้อเสื้อผ้า
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งให้มีสติก็แล้วกันเนาะ
ใช่ซื้อเสื้อผ้าขาวๆดำๆลองเปลี่ยนเป็นสีดูบ้างไหม
เออ
เออลุคแบบว่าเออเทาๆอย่างเงี้ยค่ะลองเป็นสีชมพูสีฟ้าเริ่มจากสีที่มันแบบ
นั่นแหละ ครับ
ไม่ได้ฉูดฉาดก่อนดีไหมคะ
ให้มันดูสดใสอ่ะไม่ใช่สดใสแต่ตัวเองนะคนรอบข้างเห็นแล้วเขาชมเนี่ยคุณจะมีความสุขลองเลยครับอันนี้ต้องลองครับ
อืม ขอสักหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะ คุณผู้ฟังอย่างน้อย เรามาปรับลุคตัวเองกันให้สดใสแล้วกันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆค่ะ
ครับ
ที่เรามีมาส่งท้ายปีกันแบบนี้นะคะ หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกับเราได้ใหม่ในทุกๆวันพฤหัสบดีนะคะ ช่วงเวลาเที่ยงคืนถึงเที่ยงคืนครึ่ง ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลค่ะ ดิฉันธีรวดียิ่งมีค่ะ
ลุงยุ้ยณัฐพงษ์ชูไทยครับผม
ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการจิตวิทยากับครูยุ้ย สนับสนุนรายการโดย คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพ นักเทคโนโลยี บุคลากรทางการศึกษาสู่มาตรฐานสากล